Alevel กันวันละข้อนะคะวันนี้พาน้องๆมาทำข้อสอบปี ห้าเจ็ด กันค่ะ แล้วข้อนี้นะคะบอกเลยว่าอืมเป็นแนววิเคราะห์นะคะ ข้อสอบข้อนี้นะคะต้องการให้เราเนี่ยวิเคราะห์เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ค่ะ ซึ่งจะต้องใช้ความรู้เรื่องกลศาสตร์ในการเคลื่อนที่แนวตรง เราลองมาดูโจทย์ข้อนี้ไปด้วยกันนะคะ ข้อนี้บอกว่าเรามี เอ บี ซี ค่ะ เป็นจุดบนแนววงกลมรัศมี R นี่คือวงกลมที่มีรัศมี R นะจ๊ะ แล้วก็เขาก็อธิบายนะว่าจุด A เป็นไงคะอยู่จุดสูงสุดนะคะ จุด C อยู่จุดต่ำสุดนะคะ แล้วก็มีจุด B นะคะที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเส้นผ่าศูนย์กลางสีเขียวๆตรงนี้นะคะ มี A B C นะครบเลย สาม จุดนะคะ โดยมี บี ซี นะคะเป็นรางลื่นแล้วก็ตรงค่ะดำๆตรงนี้ค่ะคือราง บี ซี นะคะ แล้วเราก็ทำการปล่อยมวล M นะมวล M คือก้อนเล็กๆตรงนี้แหละนะฮะเขาปล่อยจากหยุดนิ่งค่ะ ที่ตำแหน่ง B นี้นะคะ แล้วให้มันถลายลงมาค่ะ ยังจุด C ที่อยู่ข้างล่างสุด เขาถามว่าจะใช้เวลาน้อยกว่าหรือมากกว่าหรือเท่ากันกับการตกอิสระจากหยุดนิ่งจากจุด A โอ้ข้อสอบข้อนี้นะคะถึงแม้จะเป็นข้อสอบเก่าแล้ว แต่ก็ให้แง่คิดในเรื่องของเออการที่ต้องมาวิเคราะห์เปรียบเทียบอะไรพวกนี้นะคะได้ดีเลย เรามาลองดูกันนะคะว่าในการเคลื่อนที่ทั้งสองวิถีนั้นนะคะวาดแยกออกมานะเห็นชัดเลยนะคะวิถีแรกนะคะก็คือดิ่งตรงลงมาโอเคไหมนะถามว่าวิ่งลงมาในด้วยระยะเท่าไหร่นะถ้าเราทราบว่าตรงนี้คือระยะรัศมี R นะคะงั้นตรงนี้ก็เป็นรัศมี R ด้วย ดังนั้นเส้นทางที่ดิ่งลงมาตรงนี้ A มาสู่ C ก็จะเป็นระยะเคลื่อนที่คือ สอง อาร์ จริงไหมคะอ่าเรามาเขียนสิ่งที่เรารู้ก่อนนะคะโอเคไหมปล่อยปล่อยอ่าปล่อยก็ความเร็วต้นเป็นอะไรลูกเป็นศูนย์ค่อยๆไล่ไปนะคะสิ่งที่เรารู้นะคะแล้วก็วิ่งลงมาสมมติว่าถึงพื้นข้างล่างที่จุดตำแหน่ง C ละนะคะนี่คือตำแหน่ง A เนาะมีอะไรอีกไหมคะที่เรารู้จากเคสนี้ค่ะมันเป็นการตกลงมาตัวนี้ไม่มีรางไม่มีอะไรเลยนะมันเป็นการตกลงมากลางอากาศตกมาอิสระค่ะเรียกว่าตกอิสระภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกดังนั้นความเร่งของเขาก็จะมีค่าเท่ากับค่า G นะฮะความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนี่คือเคสที่เขาวิ่งจาก A ลงมา C โอเคไหมเราวาดแยกออกมาก็ชัดเจนดีนะคะกับอีกเคสหนึ่งนะคะปล่อยให้ถลายลงมาเนาะตามราง บี ซี นะคะนี่ B แล้วก็นี่ C นะคะจะเห็นว่าไอ้เจ้าก้อนนี้ก็ถูกปล่อยมาเหมือนกันก็แปลว่าความเร็วต้นเป็นอะไรคะความเร็วต้นเป็นศูนย์แล้วพอปล่อยลงมาเนี่ยนะฮะความเร่งมันเป็นเท่าไหร่ล่ะเออต้องวิเคราะห์นะมันใช่ G เหมือนกับเคสแรกไหมไม่น่าเหมือนเนาะเพราะมันไม่ได้ตกอิสระถูกไหมคะมันถูกวิ่งลงมาเนี่ยโดนดึงลงมาด้วยแรงกระทำอะไรบางอย่างน้องต้องวิเคราะห์ตรงนั้นออกมานะคะแล้วระยะที่มันวิ่งลงมานี่ล่ะเป็นเท่าไหร่พอจะหาได้ไหมเออถ้าเรารู้ตรงนี้ว่าเป็น R ตัวนี้เป็น R ไอระยะตัวนี้พอหาได้ใช่ไหมจากพีทาโกรัสถูกไหมคะแล้วทั้งสองเคสเนี่ยนะคะช่วยเปรียบเทียบออกมาให้หน่อยอ่าสองเคสนี้นะว่าเจ้าเวลาเคสเนี่ยสมมติเป็น ที หนึ่ง เนาะกับเจ้าเวลาเคสเนี่ยสมมติว่าเป็น ที สอง เนี่ยมันหาเวลาออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็น choice ไหนนะฮะจะน้อยกว่าหรือจะมากกว่าอยู่เท่าไหร่หรือจะเป็น choice ห้าคือเท่ากันและเท่ากับค่านี้อ่านี่คือความท้าทายของข้อนี้ที่หนูจะต้องวิเคราะห์ทั้งสองเรื่องราวที่อยู่ในอาการทดลองเดียวกันนี้ออกมาแล้วก็เปรียบเทียบเวลาตรงนี้ด้วยลองดูกันนะคะอ่าให้เวลาข้อนี้นะมันยิ่งใหญ่นิดนึงก็ใช้เวลาสักสี่นาทีก็แล้วกันนะคะ
สี่นาทีผ่านไป
โอเค หมดเวลาแล้วข้อนี้ตอบ ข้ออะไรคะ ใช่ ใครที่หาออกมาได้ข้อ ห้า เก่งมากเลยลูก โอเคนะ ข้อนี้มันจะใช้ทักษะ สอง บทนะคะก็มีเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะ ต้องใช้พวกสูตรในตระกูลสุวัตนะคะ แล้วก็มีการการวิเคราะห์ความเร่งโดยใช้กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะซิกมา F M A พวกนั้นนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ จากเฟรมที่เราวิเคราะห์ไว้นี่ไอ้เคสแรกเนี่ยมัน free fall มันง่ายๆเลยเนาะถูกไหมนะส่วนเคสที่สองเนี่ยมันจะติดนิดนึงตรงไหนคะเออความเร่งอะความเร่งมันเป็นอะไรนะคะในการที่มวลเนี่ยนะคะมันวิ่งลงมาในลักษณะเฉียงๆแบบนี้มันก็เหมือนมวลเคลื่อนที่บนพื้นเอียงถูกไหมคะอ่ามาทวนนิดนึงนะคะเวลาที่มวลนั้นเคลื่อนที่บนพื้นเอียงเนี่ยมีแรงอะไรกระทำบ้างถ้าพื้นฝืดเหมือนข้อนี้เลยปิ้ง แน่นอนว่าเราก็จะมองเห็นแรงกระทำก็คือ เอ็ม จี นั่นแหละถูกไหมกับอีกแรงหนึ่งก็คืออะไรคะแรงปฏิกิริยาที่ตั้งฉากกับผิวสัมผัสแต่ถ้าเราสนใจเฉพาะแรงที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่จะสังเกตเห็นว่าวัตถุนี้นะมันสไลด์ลงมาในแนวเฉียงเราต้องการแรงที่เป็นแรงในแนวเฉียงนี้นะฮะวิธีการหาแรงนี้ก็ไม่ยากเลยนะฮะเพียงแค่เราเออเราตั้งแกนการเคลื่อนที่มานะฮะสำหรับข้อนี้เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเคลื่อนที่เฉียงแบบนี้ดังนั้นแกนการเคลื่อนที่ต้องต้องเป็นแกนนี้ พอมีแกนนี้ปุ๊บก็ต้องมีแกนที่ตั้งฉากกับมันคือแกนนี้ถูกไหมคะก็จะได้ออกมาเป็นแกนฉากแบบเอียงๆเนาะเพราะว่าโจทย์พื้นเอียงเราก็ต้องทำบนแกนการเคลื่อนที่แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อแรง เอ็ม จี เนี่ยเป็นแรงที่ เราสามารถจะแตกออกมานะคะให้มันอยู่ในแกนการเคลื่อนที่ได้ ถูกไหมคะเราก็จะแตกเวกเตอร์ เอ็ม จี ตรงนี้ออกมาเป็นสองเวกเตอร์ตรงนี้การจะแตกเวกเตอร์ตรงนี้ได้เนี่ยน้องจะต้องมีมุมก่อนนะคะปกติแล้วเวลาทำโจทย์พื้นเอียงเนี่ยเรามักจะรู้มุมที่พื้นเอียงค่ะเรามักจะรู้มุมที่พื้นเอียงนะคะทำกับพื้นราบตรงนี้นะคะเราก็ย้ายมุมตรงนี้นะคะไล่มุมนะใช้เรขาคณิตนะคะไล่ไปไล่มาเราจะได้มุมเซตาอยู่ตรงนี้ นะลองไปเปิดดูใน อี พี เก่าๆนะคะพี่ฟาร์มสอนไว้แล้วนะคะเราจะได้เซตาอยู่ตรงนี้ทำให้ เอ็ม จี ตรงนี้นะคะแตกเข้าหามุมกลายเป็น เอ็ม จี cos ที่ด้านนี้นะคะ เอ็ม จี แตกออกจากมุมนะคะกลายเป็น เอ็ม จี sin เซตาที่ด้านนี้โอเคไหมคะ เอ็ม จี sin ค่ะเจอแล้วค่ะว่าเป็นแรงที่ดึงวัตถุลงมาในแนวพื้นเอียงนี่แหละโอเคไหมคะดังนั้นถ้าเราต้องการจะหาความเร่งค่ะจากสมการซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ พี่สามารถเขียนจัดรูปใหม่ย้ายข้างเท่านั้นเองกลายเป็น A เท่ากับซิกมา F ส่วน M แบบนี้ได้ไหมลูก อืมได้เนาะถูกไหมคะแล้วเราต้องการหาความเร่งที่พาให้เฉียงลงมาดังนั้นซิกมา F ก็ต้องอยู่ในแกนที่พาให้เฉียงลงมาซึ่งก็คือแค่ เอ็ม จี sin คนเดียวถูกไหมคะ อ่าข้อนี้เราไม่มีความฝืดถูกไหมอ่า หารด้วย M ค่ะโอ้ amazing M ตัด M bye bye เราจึงได้ A เท่ากับอะไรคะ G sin เซตาน้องจะเอาไปใช้จำไปใช้เลยก็ได้ทุกครั้งที่เราปล่อยให้วัตถุสไลด์ลงมานะคะโดยที่ไม่ได้คิดความฝืดอะไรนะคะมันจะลงมาด้วยความเร่งก็คือค่านี้เลยค่ะ G sin เซตาเมื่อเซตาคือมุมที่พื้นเอียงทำกับพื้นราบ โอเค อ่าค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ อันนี้มันจะได้เรียนตอนบทนิวตัน โอเคปะอ่าเราก็ทวนทวนกันมานะคะ ได้ความเร่งตรงนี้เสร็จ แล้วก็ copy มาใส่เลยค่ะ ได้ A นะคะ เท่ากับ G แล้วก็ sin เซตาเราก็ไปดูเซตาที่ตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะคะเราเห็นว่ามุมตรงนี้ด้วยความที่ <laughs> มุมตรงนี้มัน เก้าสิบ องศา แล้วมุมตรงนี้มันต้องเท่ากันนะเธอ ก็รู้รู้ว่าตัวนี้ สี่สิบห้า ตัวนี้ก็ต้อง สี่สิบห้า ด้วยใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่าไอ้เจ้า G sin เซตาตัวนี้เซตาเป็น สี่สิบห้า ไปเลยนะคะส่วนตัว S ตรงนี้เมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้ให้น้องๆฝึกคิดกันนะคะ ถ้าด้านนี้ R ด้านนี้ R พีทาโกรัสออกมาตัวนี้เป็น R root สอง เนาะ R root สอง ใครไม่ได้ตัวนี้ก็ไปค่อยๆตั้งสมการพีทาโกรัสเอานะเธอ A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองนะคะ ส่วนใครที่คิดในใจได้ R R ตัวนี้ก็เป็น R root สอง จะเห็นว่าเฮ้ยตัวแปรเนี่ย setting มันคล้ายๆกันเพื่อนำไปหาอะไรคะลูกอ่านำไปหาค่าของเวลา นะคะ เราจะใช้สมการการเคลื่อนที่อะไรดี เพื่อที่จะมาหา t ไม่ยากเลย เพราะตัวแปรพอเรา list ออกมาดีๆแล้วเนี่ยนะคะ มันเหมือนสมการจะฟาดใส่หน้าเราเลยเธอ <laughs> ใช่ไหม เราต้องใช้สมการ s เท่ากับอะไรคะลูก s เท่ากับ ut บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองเก่งมาก อ่ะอ้างเลยนะคะว่าจากนะคะ s เท่ากับ ut บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองทีนี้ทั้งสองเคสเนี่ยมันมีความง่ายตรงที่ว่า u มันเป็นศูนย์ทั้งคู่นะคะมันทำให้พจน์เนี้ยหายไปเลย เหลือแค่ s เท่ากับอะไรคะหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองแล้วน้องเนี่ยอยากจะเปรียบเทียบตัว t ใช่ไหมน้องก็ทำฟอร์มของตัว t ออกมาสินะฮะเราก็จะได้ฟอร์มของตัว t เป็น t เท่ากับอะไรคะ สอง s ส่วน a แล้วก็ใส่ขังเข้าไว้ในกล่อง root นี้ เก๋ไหมอ่าเนี่ยเราหยิบตัวเนี้ยไปแทนด้วย setting ตรงนี้ก็ได้ ที หนึ่งละถูกไหมคะ หยิบ t ตัวเนี้ยนะฮะไปแทนด้วย setting ตรงเนี้ยอ่ะก็ได้ ที สอง ออกมาละทีนี้ก็ compare เลยค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆเลย มาลงมือเปรียบเทียบกันนะคะ เปรียบเทียบนะฮะ ที หนึ่ง กับ ที สอง นะคะ ที หนึ่ง นะคะ แทนค่าเลยค่ะ ที หนึ่ง ก็จะใช้กลายเป็นอะไรคะสองนะคะ แทนตามนี้เลยค่ะ สอง s ส่วนความเร่งนะคะ s ตัวนี้เป็นเท่าไหร่เคสแรกเป็น สอง อาร์ นะคะหารด้วยความเร่งของเคสแรกก็คือค่า g น้องจะได้ออกมาเป็น root อะไรคะ สี่ อาร์ ส่วนด้วย g เอามาหา ที สอง ต่อนะฮะ ที สอง นั้นเราใช้เป็นรากที่สองของอะไรคะ เหมือนเดิมนะคะ มันคือ สอง s ส่วน a นะคะ s ของเราคือ r root สอง ค่ะ a ของเราคืออะไรคะลูก คือ g sin สี่สิบห้า ซึ่งทุกคนรู้ ทุกคนรู้ชาวเน็ตรู้ทั่วโลกรู้ <laughs> ว่า sin สี่สิบห้า คืออะไรคะ หนึ่ง ส่วนด้วย root สอง ถูกไหมลูกเออ ก็ root สองฟาดขึ้นไปคูณ root สองกลายเป็นสอง สองคูณสองกลายเป็นสี่ ออกมาแล้วค่ะแม่ค่ะ ได้ สี่ อาร์ ส่วนด้วย g เธอ มัน same same ใส่ไม้ยมกเข้าไป <laughs> โอเคไหมคะ มันเท่ากันนั่นเอง ดังนั้นจึงตอบข้อห้าได้อย่างภาคภูมิเลย เนาะนะฮะ ทีนี้ใครที่เรียนมาเป็นสมบัตินะคะ บางคนอาจจะได้เรียนมาเป็นสมบัติเลยนะคะว่าใน รางวงกลมเนี่ยค่ะ ไม่ว่าเรานะคะจะปล่อยก้อนกลมของเราเนี่ยจากตำแหน่งใดก็ตามนะคะ ให้ลงมายังจุดต่ำสุดตรงนี้มันจะใช้เวลาเท่ากันหมดทุกๆ path เลย ไม่ว่าเราจะปล่อยจาก A มา C จะ B มา C หรือจะเป็นจุดอื่นๆ ตรงนี้ค่ะ แล้วลงมาที่จุดข้างล่างสุดเนี่ยค่ะ เราไปทำรางด้านอื่นมาก็ตามเถอะนะคะ มันจะพิสูจน์ออกมาเราก็จะได้ว่าเวลามันเท่ากันทุกๆ path เลย ถ้าเป็นการวิ่งลงมาสู่จุดต่ำสุดของราง จุดต่ำสุดของวงกลมนั่นก็เป็นสมบัติหนึ่งนะคะ แต่ก็มันไม่ได้ถูกใช้บ่อยออกสอบบ่อยจนต้องมานั่งท่องกันนะพี่อยากให้น้องท่องให้น้อยที่สุด ก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าให้เตรียมรับมือกับข้อสอบวิเคราะห์แบบนี้นะคะคิดอยากจะฝึกวิชาฟิสิกส์ให้เก่งก็มาฝึกด้วยกันได้ที่ PhysicsFarm วันนี้ก็ลาน้องๆไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ